ฮุนเซน นะครับก็คือสองพ่อลูก สองพ่อลูกนายกไทยกับสองพ่อลูกนายกเขมร นะครับร่ำรวยทุกร่ำรวยทั้งสองฝ่ายเพื่อนสนิทกัน แต่ ก็ยังไม่มีปัญญาในการที่จะ จัดการกับเขมรเขมรก็ข่มขู่ทุกวัน นะครับทั้งข่มขู่ทั้งใส่ร้ายต่างๆนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็หลายๆคนก็ถามเอ๊ะ ไหนบอกสนิทกัน นะสนิทกันแล้วทำไมยัง ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องเขมรนะอืม นะ ภูมิธรรมวันนี้ก็ได้แสดงจุดยืนครับอ๋อเพิ่งแสดงนะ นะครับนักข่าวเขาถามหลายวันถามเอ่อแพทองธารหลายวันแล้วก็ไม่ยอมตอบ บุกมาสองร้อยเมตรแล้วอืมไปดูหน้างานนี่ยัง นะครับเขารู้ข้อมูลแม่ทัพก็ให้สัมภาษณ์หมดแล้วก็ยังยังย้อนนักข่าวแล้วหัวเราะเยาะอืมนะ ไม่มีภาวะผู้นำนะครับวันนี้เพิ่งจะมาแสดงจุดยืนเมื่อวานนักข่าวก็ถามดีทุกเพื่อ <coughs> มีคนมาบุกบ้านจันทร์ส่องหล้าจะทำไงก็ไม่กล้าตอบพูดอะไรก็ไม่รู้ คือ นายกอิงเนี่ยเป็นคนที่พูดจาแล้วฟังไม่รู้เรื่อง เป็นคนพูดจาแล้วฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้พูดว่าอะไรเขาถามว่าคนบุกบ้านจันทร์ส่องหล้าจะทำไงก็ตอบไปสิครับ ถ้าบุกมาเราก็ต้อง เอ่อต้องขับออกไป นะครับนะก็ตอบตรงๆสั้นๆนี่ตอบพูดอะไรไม่รู้สันติวิธีวนไปวนมาเราต้องมีความพร้อมเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรผมว่า มันเหมือนถามช้างตอบม้า นะถามวัวไปตอบอะไรก็ไม่รู้ นะถามช้างตอบม้าอย่างเงี้ยถามวัวตอบอะไรก็ไม่รู้ มีคนบุกบ้านจันทร์ส่องหล้ายังไงก็เออเป็นผมแล้วใครบุกเข้ามาผมก็ยิงอ่ะ นะบุกมาบ้านผมได้ไง นะครับเวลาตอบคำถามตอบตรงคำถามตอบฟังไม่รู้เรื่อง นักข่าวหลายสำนัก นะครับแสดงความคิดเห็นบอกเป็นเป็นนายกที่ ถามช้างตอบมา ถามช้างตอบมาคือทำไมไม่ตอบตรงๆเขมรบุกมาสองร้อยเมตรทำไงก็ตอบเขาไปสิครับ นะครับตอนนี้เรารีบส่งกำลังทหารไปตึงไว้แล้ว นะยิงขับไล่ไปแล้วตายไปหนึ่งศพอะไรก็ว่าไป คนบุกบ้านจันทร์ส่องหล้าทำไงก็ต้องยิงนะครับบุกเข้ามาได้ในบ้านเรามันเขตบ้านเรา ต้องตอบสั้นๆให้เห็นว่ามีวุฒิภาวะนี่ตอบอะไรก็ไม่รู้งง คือเขาถามสั้นๆเขาตอบไปแค่นั้น จุดยืนก็คือพูดง่ายจะไปศาลโลกบอกเราไม่ไปอะไรไงก็ว่าไปคือตอบให้มันชัดๆนะตอบเหมือนเราเลยไร้เดียงสา นะครับไร้ไร้ไร้เดียงสาอันนี้คือปัญหาของนายกไทยซึ่ง นะ หลายๆคนโดยเฉพาะสสฝ่ายค้านก็บอกว่าเหมือนกับ นะเอ่อไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติทั้งปัญหาภายในภายนอกโอ้โหเต็มไปหมดเศรษฐกิจก็แย่อะไรก็แย่ ออกไปเลี้ยงลูกอยู่บ้านดีไหมครับอืม นะครับอันนี้ก็เรื่องราวนะฮะ นะภูมิธรรมบอกว่าจุดยืนก็คือหนึ่งไทยจะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยข้อสองสนับสนุนกองทัพเต็มที่สาม ไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลศาลโลก ข้อสี่ นะขอให้ปรับกำลังในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่ที่ตั้ง นะครับอืม นะก็นี่ก็คือภูมิธรรม เจ็ดมิถุนายนเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับนี่ครับภูมิธรรมก็ ออกมาสี่ข้อ นะพูดจาอะไรก็อย่าไป นะเอ่อออมคำพูดอะไรอย่าไปทนุถนอมเขมรเยอะ นะนักข่าวบอกเวลาพูดอะไรให้มันเต็มปากเต็มคำหน่อยอย่าไปกลัวเขาโกรธ นะเอออย่าไปกลัวเขาไม่พอใจมันนะ นะครับฮุนเซนก็ไม่ใช่พ่อเรา นะครับอืม ตอนนี้ฮุนเซนบอกจะยึดเงินนักการเมืองไทยเอ้าซวยแล้วสิ ใครเอาเงินไปซ่อนไว้ที่เขมรก็เสียวๆนะ นะเอาไปซ่อนไว้อะใครเอาเงินไปซ่อนเขมรก็ซวยซวยนะอ่าสวัสดีคุณโดโดนักข่าวนะครับ นะชิปหายแล้วเกิดฮุนเซนบอกเดี๋ยวกูจะยึดเงินในพวกนักการเมือง เอ่อที่เอาเงินไปฝากไว้ที่เขมร นะไอ้พวกไปฝากไว้ที่เขมรก็เดาได้ไม่ยากอะนะเป็นใครบ้างก็ส่วนใหญ่ไอ้พวกมีคดีความ นะเพราะโดยทั่วไปเราอยู่เมืองไทยก็ฝากประเทศไทยก็พวกมีคดีความพวกทุจริตคอร์รัปชัน เงินสกปรกฟอกเงิน คือพวกสกปรกอะ ใครว่าจะเอาเงินไปฝากไว้เขมรเขมรมันไม่เห็นประเทศที่มันน่าอยู่น่าเที่ยวอะไร นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ชิบหายแล้วเขมรขู่จะยึดเงินนักการเมืองไทยเนี่ยเดาไม่ยากหรอกมีใครบ้างนะแต่อย่าไปเดาเลยเดี๋ยวถูก <coughs> นะ คนทั่วไปคนไทยประเทศเราเจริญกว่าแล้วก็ฝากเงินประเทศเราใครจะไปฝากไว้ ประเทศเขมรจริงไหมฮะ อืม จริงไหมครับพี่น้องครับ ยึดเงินเลยครับพวกเงินเทาเงินดำ เอ่ออุ้งอิงจ่ายภาษีโอนหุ้นหรือยังไม่รู้เหมือนกันนะไทยก็ยึดเงินเขมร นะเชิญแรงงานเขมรกลับประเทศดีไหมอืม จริงๆแล้วเนี่ยก็ ถ้าเรามีการปิดด่านแล้วก็เอาแรงงานเขากลับเนี่ยผมว่าเขมรเขาเดือดร้อนนะ แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ไปไงไม่กล้า ใจไม่ถึง นะพึ่งไม่ได้ แก้ปัญหาง่ายนิดเดียวปิดด่านตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ต นะไม่ส่งสินค้าจำเป็นก็จบ อืมนะครับ เนี่ยเรื่องเขมรก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันไปอีกนาน นะครับอืม นะครับอืม เออนะครับอันนี้ก็เรื่อง เรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องเขมรนะ อืมไทยกัมพูชานะฮะ เนี่ยเขาเปรียบเนี่ยเนี่ยไทยรัฐออนไลน์เขาเปรียบมวย ระหว่างไทยกัมพูชานะอุงอิงแพทองธารอายุสามสิบแปด นะแล้วก็ฮุนมาเน็ตสี่สิบเจ็ด อืม การศึกษาศึกษานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ คุณมาเน็ตนี่จบปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์จาก Univer จาก University of Bristol สหราชอาณาจักรไม่ธรรมดาการศึกษาเขาดีกว่าถ้าพูดถึงหลายๆอย่างนายกเขมรนี่เขา เขาเรียกอะไรโปรไฟล์ดีกว่านายกไทยเยอะอืม อืมนะครับ อืม เนี่ย เอ่อแล้วก็เสร็จแล้วเขมรบอกไม่เข้าร่วมเจรจา เจ บี ซี เตรียมยื่นศาลโลกอย่างเดียว ส่วนนายกอิงแพทองธารบอกไทยรักสงบถึงรบไม่ขาด ยึดหลักสันติวิธี อืม หากหากเพื่อนมาขอบ้านจะยกให้ไม่ได้อ๋อนะครับนี่ก็คือ นะครับเอ่อนะฮะสิ่งที่แพทองธารเขาเขาพูดนะคือเปรียบแล้วดูแล้วมันก็ ถ้าเปรียบมวยเอ่อนายกเขมรนี่ก็ทักษะอะไรดีกว่าเยอะ แล้วเขาบอกเลยอะไรที่อะไรที่เราเสนอไปเขาไม่เอานะ ไม่เข้าร่วมเจรจา เจ บี ซี อ่ะเจจงเจจาอะไรเขาไม่เจจาด้วย นะครับเขาไม่เอาเลยไอ้ที่เราไปเอ่อเจรจาขอร้องอะไรเขาเนี่ย เจ บี ซี นี่เขาไม่เอาครับ คือตบหน้า ไม่รู้ใช้มือแล้วใช้อะไรตบนะอืม นะครับเตรียมยื่นสี่พื้นที่ชายแดนไปศาลโลกอืมชวนเราไปขึ้นศาลอย่างเดียว นะครับชวนชวนขึ้นศาลอย่างเดียวอ่ะพูดง่าย นะว่าไงล่ะฮะ นะครับสมัยหน้าจะเลือกเพื่อไทยไหมล่ะ เขมรจะพาไทยไปศาลโลกอืมว่าไงนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับอืม เออข่าวที่แล้วก็แพ้คดีเขาพระวิหารไปแล้วนะครับ อืมขณะนี้แรงงานเขมรท้ารบกับเราหรือเปล่าอ๋อครับ แรงงานเขมรถ้ามันอยู่ในประเทศเราถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมอะไรที่ดูแปลกๆก็ ก็เชิญเขากลับประเทศไปอืม มีนักการเมืองขายชาติไหมอืมนะครับก็ถามมีไหมฮะ ตอนนี้ในประเทศเรามีนักการเมืองขายชาติไหม สมรู้ร่วมคิดกับเขมรมีไหมเอ่อเป็นใครบ้างนะครับพี่ นะมีพฤติกรรมขายชาติแล้วก็ร่วมมือกับเขมร อืม นายกหุ่นเชิดจะว่ายังไงอืมนะครับ อืม อืมนะครับบางคนก็ อืมเขมรนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ อืม เครือญาติกันทั้งสองตระกูลทั้งของไทยและและของเขมรทำไมช่วยกันไม่ได้ทั้งๆเป็นเครือญาติกันนั่นแหละสิ หลายๆคนก็บอกว่าสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ อืมสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าจะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดน ก็จะดูต่อไปนะครับในยุคชินวัตรนี่ประเทศไทยจะเสียดินแดนไหมพี่น้องก็ต้องคอยดูนะครับว่าจะเสียดินแดนไหม อืม เออนะครับ เลือกนายกผิดชีวิตเปลี่ยน เมื่อไหร่จะปิดด่านเสียทีครับอืมเห็นนะนะครับ ไม่มีสัจจะในหมู่โจรอืมนะครับอืม วันที่สิบสามมิถุนายนนี้ เอ่อรัฐบาลจะปิดด่านหรือเปล่าอืมสิบสามมิถุนายนนี้ก็คุณทักษิณต้องไปศาลคดีศาลอาญา นะครับที่เขาจะมีการตรวจสอบว่าป่วยจริงป่วยทิพย์ ถ้าป่วยทิพย์ก็อาจจะต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งหนึ่งไปรับโทษให้ครบแต่ถ้าป่วยจริงก็จบกันไป เราก็ยังไม่รู้ว่า คุณทักษิณป่วยจริงหรือป่วยทิพย์อืมนะครับเสียดายดินแดน เอ่อนะครับ นะครับอืม เอ่อปิดด่านไม่ได้ ต้องถามพ่อก่อนอืมถามพ่อพ่อคนไหนแล้วพ่อพ่อไหนครับ ถ้าจะปิดด่านต้องถามพ่อก่อนโอ้ นะครับอืมนะ ถามพ่อเหรออ๋อถามพ่อยังอะไรเงี้ยนะอืม เออนะครับนะถ้าเกิดเราต้องมาเสียดินแดนในรัฐบาลนี้ก็จบแล้วอืม พรรคบางพรรคก็คงจะไม่ได้กลับมาแล้วนะ อืม นะครับอืม ตัวปัญหาผู้นำ รู้จักเป็นเพื่อนกันหมดเป็นเพื่อนนายกมาเลเซียเป็นเพื่อนนายกเขมร นะคุณทักษิณเป็นเป็นเพื่อนหมดอ่ะแต่ปรากฏว่าอะไรฮะ ไม่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติอะไรได้นะครับทั้งๆที่เป็นเพื่อนสนิทกันคุณทักษิณเป็นเพื่อนครับนายกมาเลเซียเป็นเพื่อนกับนายกเขมรแต่ คุยกับเขมรไม่รู้เรื่องมันแปลกนะคนก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะมีคนในตระกูลบางคนก็ไปดองไปอะไรต่างก็มันดูแปลก อืม ยังไม่ยอมปิดด่านเพราะมีบางคน ได้ผลประโยชน์หรือเปล่านะครับนะเพราะในเขมรก็มีเรื่องอะไร นะปิดด่านสินค้าผู้บริโภคอะไรต่างๆที่มันจำเป็นต้องพึ่งเราเยอะถ้าเราปิดอ่านปิดด่านเนี่ยผมว่าเขาก็เดือดร้อนนะจริงไหมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อืม อืม ทำ <coughs> ทำไมบางคนบอกว่าจะมีการปฏิวัติไม่มีแล้วปฏิวัติอะไร เครื่องบินก็ได้ไปแล้วก็เป็นหมื่นล้านกิฟเพนสี่ลำแรกๆสองลำเป็นสี่ลำทหารก็ได้ประโยชน์ไปแล้วได้ซื้อเครื่องบินเพื่อจะมารบอืมสถานการณ์แบบนี้โอ้งบจัดอาวุธนี่เต็มที่เลย อืมเต็มที่เลยนะครับเรื่องเขมรเนี่ย อืมนะครับ ภูมิธรรมยืนยันไม่ยอมให้ละเมิดอธิปไตยพูดดังๆฟังชัดหน่อย นะภูมิธรรมน่าจะใส่ชุดทหารและพูดแล้วมันให้มันเข้มแข็งเหมือนทหารหน่อย นะครับอืมนะย้ำจุดยืนฮะ นะครับสองชั่วโมงที่มาย้ำอยู่นั่นแหละอืมย้ำจุดยืนจุดยืนเขาอยู่บนอะไรฮะ เอออยู่บนรองเท้าหรือเปล่าอืม นะครับนี่เขาแถลงการฮะ รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมภูมิธรรมครับ แถลงการเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับพี่น้องครับ นะฟังแล้วเป็นไงหนักแน่นไหมอืม เปลี่ยนนายกดีกว่าไหม ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรแม่ทัพกลัวอะไรหรือกลัวโดนปลดลุยไปเลยครับนะและประชาชนเขาบอก พร้อมที่จะเป็นอาสาสมัครไปรบกันเต็มไปหมดอืมนะครับเนี่ยคนไทยรักชาติ อืม เออนะครับเนี่ยฮะดู นะครับประธานอาเซียนไกลเกลี่ยขอไทยกัมพูชาเจรจาสันติวิธี นะครับ โฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยขอไทยกัมพูชายับยั้งชั่งใจ แก้ปัญหาชายแดนผ่านการเจรจายินดีประสานทั้งสองประเทศด้านผู้นำมาเลสายตรงคุยนายกไทยกัมพูชาขอให้ใช้ความอดกลั้นแก้ปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธี <coughs> อืม ก็เขมรมันไม่เอาอ่ะเออผมดูแล้วการที่มัน เอ่อปลุกการคลั่งชาติรักชาติขึ้นมาในของกัมพูชาก็คือเพื่อหวังผลการเมืองภายในประเทศ นะครับนะกลบเกลื่อนปัญหาเศรษฐกิจปัญหาภายในประเทศต่างๆในเขมรตอนนี้ก็มีพวกมิจฉาชีพเข้าไปอยู่เยอะ ดูจากรายงานข่าวเขาบอกมีพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เข้าไปทำมาหากิน เยอะ เยอะมากเลยนะครับมีรายได้ตั้ง สี่แสนถึงหกแสนล้านโอ้โห นะเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี เขมรเนี่ย ก็มีรายได้หลักเนี่ยมีพวก มิจฉาชีพเข้าไปอยู่ในกัมพูชาเยอะ นะก็มีผลกระทบ นะมีคนไทยขายชาติก็ไปอยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็ช่วยกันหลอกลวงคนไทยมันก็จะทำให้ปัญหาการหลอกลวงในประเทศไทยก็จะมากขึ้นด้วย นะครับอืม เออนะฮะ นะครับประธานอาเซียนจะไกล่เกลี่ยอะไรได้ไหมอ่า นะครับ ก็ประธานอาเซียนอันวาก็เพื่อนกับทักษิณเนี่ยเห็นสนิทกันไม่ ช่วยเหลือประเทศไม่ได้เลยหรือไงผมก็งงนะ รัฐบาลไทยอ่อนแอที่สุดตั้งแต่มีรัฐบาลมานะครับอืม เขมรคงมั่นใจได้อาวุธจากจีนหรือเปล่าครับ <coughs> นะครับนะนะครับนะอันนี้นะ ควรขับไล่รัฐบาลหรือไม่ รัฐบาลชุดนี้ ทำให้คนไทยเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ ของความเป็นคน <coughs> เศรษฐกิจแย่ แล้วยังต้องเสือเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์นานาชาติอีกโอ้โหนี่หลายคนเขาวิจารณ์นะ <coughs> อืม นะครับพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ นะครับอืม อืมนะครับนะเขมรขู่ตลอดเลยนะ เออ อืม อนุทินชาญวีรกุล บอกภูมิใจไทยไม่ได้เดินไปขอร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย อย่าลืมเรามาตามคำเชิญของเพื่อไทยย้ำชัดไม่ย้ายกระทรวงเห็นนะเออก็คือสรุป กูไม่ให้มึงกระทรวงมหาดไทยภูมิใจไทยก็ไม่ให้ทักษิณ นะครับอืมนะครับเพราะนั้น <coughs> ภูมิใจไทยย้ำชัด ไม่ย้ายกระทรวง ยึดตามข้อตกลงเดิมระบุนายกก็ให้ความมั่นใจแล้วยอมรับกินข้าวรวมไทยสร้างชาติแล้วแต่คุยปมพลังงานยันไม่ต้องจับมือต่อรองใดๆทั้งสิ้น นะอืม การไปพบกันก็คือการจับมือต่อรองไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่นักการเมืองไทยก็เป็นเพราะฉะนั้นก็สรุปว่า นอกประเทศก็ แพ้เกมเขมรในประเทศแพ้เกมภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงิน ก็คือพูดง่ายอนุทินบอกกูจะเป็นมทหนึ่ง นะครับนะไม่ได้ไปขอร่วมรัฐบาลแต่อย่าลืมนะ นะ แพทองธารมาเชิญเขาไปร่วมรัฐบาลเขาไม่ย้ายกระทรวงยึดข้อตกลงเดิม <coughs> เป็นไง ไม่สนใจถึงแม้จะเป็นนายกนายใหญ่สั่งยึด ยึดมหาดไทยเป็นไงเขาไม่ยอมครับเพราะอะไรตอนนี้อำนาจต่อรองพรรคเพื่อไทยแทบจะไม่มีเลย เพราะทัวร์ลง ประชาชนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับเกี่ยวกรณีนายกอิง ขาดภาวะผู้นำนะครับในการแก้ปัญหา นะครับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องชายแดนเขมรเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นอนุ